ท่านก็นั่งรับโยมอยู่ในถ้ำนั่นแหละนั่งอยู่เป็นพระประธานใหญ่ในถ้ำ
ตรงชั้นล่างอะเนาะ
ชั้นล่างในถ้ำ
ใช่ไหม ล่าง
สร้างตั้งแต่สร้างตั้งแต่ปี
ตรงปากถ้ำอ๋อเห็น
สี่หนึ่ง ยี่สิบเจ็ดปีละ
ยี่สิบเจ็ดปี
แต่ไม่มีงบประมาณอะไรมีแต่ เก้าบาทสิบบาทของญาติโยมนะ ทำมาเรื่อยๆแต่ไอ้
พระอาจารย์นะคะพระอาจารย์จะ
รอยพระบาทที่เขานิมิตเจอแล้วก็ปีนขึ้นมาทั้งหลายครั้ง
อธิบายให้ฟัง
สี่ห้าครั้งมาเจอครั้งสุดท้ายมาหญ้ามันขึ้นเคี้ยวเนาะมีน้ำสัตว์ป่ามันกินน้ำนี่ โกยโกยโกยรูปอย่างที่เห็นนี่แหละเมื่อก่อนจำลองไว้อยู่รอยจำลองไว้ แล้วอัญเชิญรอยจำลองไปไว้ข้าง ล่างตรงนั้นป่าแดง นี่เปิดรอยจริงเมื่อ ตุลาปีหกห้าวันทอดกฐินที่นี่พอดีเลย แล้วก็มีญาติโยมอยู่ แปดเก้าคนแหละมาช่วย มันตำจำปากับบรรหารเที่ยวมาช่วยกัน ทำก่อสร้าง ไม่ได้จ้างเขาหรอกแล้วก็มาจ้าง ลูกลูกศิษย์ที่อยู่ภูเขียวมาช่วยก่อสร้าง
เราเรากราบแล้วก็ให้ท่านเคาะน้ำมนต์ให้ด้วยเอามาทั้งผิดมันมีน้ำมนต์อยู่ ได้น้ำมนต์พรมหน่อยนึงจะได้แบบ สดชื่นหน่อย ขึ้นมาแบบโอ้ยพระอาจารย์เด้อยัง ยัง
อืม
ถ้า ถ้าบุญไม่ถึงจริงๆเนาะ
อืม
เออนี่ไง เราขอไอ้
ได้
ร้ายมงคลจากพระอาจารย์ด้วย
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรยังใจเดสัพพะนังสัพพะราพังภวันตุโน รักขันตุสุรักขันตุชัยยะชัยยะอิติปิโสภะคะวาสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆสัพพะเคราะห์กลางวันสัพพะเคราะห์กลางคืนสัพพะเคราะห์กลางคืนสัพพะเคราะห์กลางวันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์ร้ายให้หนีโชคดีให้เข้ามาองค์ปุเรนาตวะอิติปิโสภะคะวาชัยยะชัยยา อันนี้ก็มีของพลังไปเลย โยมถ่ายได้เลยนะรอยพระบาท เป็น โยมมองลงไป
เจ้าค่ะ
ตรงที่ว่ามีตังเหรียญเยอะมีแบงก์อ่ะจะเป็น
เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องไปหยอดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่มองลงไปเลย
เดี๋ยวอันกาเดี๋ยวให้พระอาจารย์คุณผูก ผูกไอ้ได้มงคลให้หน่อย
คุณนั่นหุ่นคือ
ใช่ไหม
เออ
โอ้
นะโมตัสสะ รู้สึกตัวเสมอมันได้มีการอยู่อยู่ในเขาสุขสุขสุข อุปสรรคการสุขอายุโยติสุโยสุโตสุโตสุโตนะโมทายะนะมัสสะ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 สุนาสันติอายุสุขังพลังเชิญ
สาธุ ว้ายพี่น้องเอ๋ย
ถ่าย
ก็
ถ่ายนี่เลย
ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลมากนะคะที่ได้มาเจอตรงนี้เนาะ
นะ
ร้อยวันพันปีขนาดเพื่อนอยู่ตรงนี้ท่านท่านเอ้ยก็ยังไม่ได้มาใช่
เนี่ย ขึ้นมา ขึ้นมานั่ง ขึ้นมานั่งแป๊บเดียวก็ไอ้นี่
อ๋อ อธิษฐานคำเสียงทายลองดูเธอ อ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนเสียงทายดูก่อน เดี๋ยวยายบลพาไปดูด้านนอกนะคะทุกคนอันนี้คือจุดสูงสูงสุดสุดยอดแล้วนะคะของดอย ของดอยซึ่งอยู่หน้าผา
ดอยก็ตั้งใจทำ
นี่สุดแค่นี้เด้อทุกคน สุดแค่นี้เลยนะคะจุดพุด เออ
ภูกระดึง
อันนี้อันนั้นเป็นภูกระดึงนะคะเห็นไหม
ดึงลูกลูกที่ผานกเขา
ลูกลูกลูกที่ยาวๆนั้นเป็นภูกระดึงนะคะไอ้ตรงที่จะง่นจะง่นนี่เป็นผานกเขาเด้อทุกคน
เขาฝั่งด้านหลัง
นี่จะเป็นผานกเขานะภูกระดึงจะเป็นเป็นเทือกเขายาวนะคะด้านหลัง นะคะเดี๋ยวยายบลซูมให้เบิ่ง นะคะ อันที่เห็นเห็นเนี่ยก็คือผานกเขานะคะแล้วก็จะเป็นเทือกเขายาวไปจากนี้ นะคะที่ซ้อนอยู่จะเป็น ภูกระดึงนะคะทุกคน แต่อันนี้เป็น เป็นสุดยอดของของหน้าผาหรือว่าดอยหรือว่าเขาตรงนี้นะคะสวยงามมากเนี่ยโขดหินเนี่ยเป็นแบบ เขาได้เขาได้ประติมากรรมจากธรรมชาติโดยตรงนะคะเป็นหินย้อยเป็นหิน แกะเห็นเกล็ดสลักอย่างเงี้ยแกะสลักอย่างเงี้ยโดยที่ว่าไม่มีช่างมาแกะสลักนะคะเป็นประติมากรรมของธรรมชาติเลย เป็นประติมากรรมของธรรมชาติล้วนๆทุกคนสวยงามมากนะคะอันนี้แหละถึงพวกชาวต่างชาติเขาถึงแบบว่าทึ่งนะคะทึ่งกับธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ได้มีใครมา ปรุงแต่ง ตรงนั้นจะเป็นผาขาวนะคะเห็นไหม มันจะเป็นสีขาวเด้อทุกคนอันนั้นเป็นสีขาว นะเป็นสีขาว วิวด้านล่างนะคะวิวด้านล่างไม่ต้องใช้โดรนยากเลยไม่ต้องใส่โดรนยากเลยนะคะทุกคนจะมองเห็นวิวข้างล่างแบบสวยงามป่าอ้อยนะคะ ป่าอ้อยสวนยาง เห็นปะ ป่าอ้อยสวนยางฟาร์มวัว ตรงนั้นจะเป็นฟาร์มวัวนะทุกคนนั่นเห็นตัวงัวอยู่นะเห็นปะ อันนี้เป็นฟาร์มวัวของเขา สูงสุดของ ภูเขาลูกนี้เลยนะคะทุกคน สวยงามมาก ถ้าใครมาถึง จุดยอดสุดยอดดอยตรงนี้นะคะก็จะมีพระอาจารย์นะคะคอย อดูแลอยู่ตรงนี้แล้วก็ ให้ศีลให้พรนะคะใครอยากจะทำบุญร่วมอนุโมทนาการก่อสร้าง นู่นนี่นั่นก็สามารถร่วมอนุโมทนาตามปัจจัย ตามกำลังศรัทธานะคะสมทบเนาะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวยี่บนจะลองไปเสี่ยงเสี่ยงทายดูซิ ลองเสี่ยงทายดูซิ
เอายกขึ้นท่วมหัวไง
ท่วมหัว
ขึ้นเหนือศีรษะเลย
เอาเถอะ เธอเอาเอากล่องไปซองด้านนั้นมาจังคอยบ่มืด อืมเดี๋ยวเขาจะอธิษฐานมาจังไหนวะ อธิษฐานกับการ
ขออะไรก็ได้ ถามขอ
ครั้งแรกอธิษฐานให้เบา คือก็ได้อยู่นะ แต่ก็หนัก เอาข้างสอง ข้างสองนี่ต้องกลับกันใช่ไหม ข้างสอง ขึ้นเอ๊ะ โอเค
ปีนี้ปีนี้ ตั้งแต่ปีใหม่มาจนถึงวันนี้ มีโยมผู้หญิงตัวผอมๆเลยทีเดียว ขึ้นมาถึงนี่แหละ อายุเก้าสิบสามปี
เก้าสิบสาม
อืม
ขึ้นมาถึงมานั่งคุยกันประมาณไม่
อืม
เก้าสิบสาม
ไม่ จะไม่เหนื่อยไม่อะไรเลยกันมา มาก็มานั่งคุยกันประมาณตรงนี้ ถามอายุเท่าไหร่บอกเก้าสิบสามปีเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยปกติ
แสดงว่าบุญบารมีท่านเยอะ บุญบารมียายเยอะ นะคะทีนี้ก็จะพากันลงไปเรื่อยๆนะพระอาจารย์เด้อ
จะจะ ลง
กราบลาเจ้าค่ะ
มาเลย ถ้ำแสงธรรม มาไม่มี ข้างบนนี้บนโดมนี้จะสร้างเจดีย์และอัญเชิญสารีริกธาตุท่านขึ้นมาตรงนี้จบสูงสุดแค่ตรงนี้แหละ
ก็ถือว่าเป็นบุญก็ถือว่าเป็นบุญอยู่ที่ได้ได้ขึ้นมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวเราใส่รองเท้าก่อน ป้าดสต็อป